เอาละครับวันนี้รายการตะลุงตะลอน มาพบกันอีกหนึ่ง EP แล้วครับวันนี้ผมนำทานมาที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับมาอยู่ที่หน้าวัดโปโม พามาพบกับบุคลากรอีกท่านหนึ่งในวงการหนังตะลุงที่ผมเชื่อว่า ผู้ติดตามชมช่องประทุมศิลป์สตูดิโออยากจะรับชมแล้วก็อยากจะรับรู้ประวัติของ บุคลากรท่านนี้มาครับท่านเป็นนายช่างที่ตัดรูปหนังให้กับหนังดังๆหนังใหญ่ๆแล้วก็ นายหนังที่มีชื่อเสียงหลายท่านในจังหวัดสงขลาครับ วันนี้ผมจะนำท่านมารู้จักกับหลวงรัฐหรือว่าช่างหรัดบานปรูหรือช่างหรัดโปมอนครับวันนี้นั่งกับเราอยู่แล้วครับสวัสดีครับหลวงครับ
สวัสดีครับ ผมนายจรัสดำอำไพ เป็นช่างแกะหนังตะลุง ทางใช้จากทางเล่น จอออกจอได้
ก็พูดถึง หลวงนี่ผมขออนุญาตใจสรรพนามเตือนว่าหลวงนะครับหลวงรัฐนะครับ
ครับ
หลวงรัฐก็พูดถึงว่าอยู่ในวงการนี้ หลวงอยู่มานานแล้วไหมครับในวงการ <coughs> นายช่างในการตัดรูปหนังตะลุงนี่ครับ
การตัดหนังตะลุงก็ตัดมาเด็กๆส้มัยเด็กๆตอนอยู่ประถม
โอ ความเป็นไปเป็นมานี่มันเป็นมันเปลือครับหลวงตรงนี้หลวงช่วยเล่าให้ฟังที
ก็ แต่เด็กเด็กก็ไม่เทไปไหนก็มีนั่งลุงกับโนรากับ ภาพยนตร์นั่งใช้กลางเพลงเท่านั้นไม่มีอะไรแต่เด็กมีลิเกมั่งปะนั้น
ครับ อืม
ก็ ต้นมากัดเล่นั่งลุงแต่มากว่า
ครับ
ซึ่งมาเล่ไปเล่ว ชอบติดใจ ตามเคยนั่งเล่นตรงไหนไปเล่ตรงนั้น
โอ้โห ยุคหลวงอันนั่งแรกกับหลวงที่ดังในยุคนั้น
ก็นั่งอาจารย์อัครินทร์นั่งกล่อมโดนั่งกั้นทองโล
อืม โอ โอ้
ได้เล่มากันมี
ตันตันไล่ยุคเลยนะลูกนะโอ้
ครับตัน นั่งจวนเมนาง
ครับ แล้วก็เราก็ซึมซับในรูปหนังตรงนั้นเคยนึกอีเป็นไหนหนังเมืองไม้ล่วงแต่เลย
เคยนึกกันเลยแต่ว่า ทางครอบครัวไม่สนับสนุนเท่าใด
อืม ครับก็เลยมามีพรสวรรค์ในการวาด
ครับ
อืมถึงที่นี่ความเป็นไปเป็นมาแต่ว่าล่วงบอกว่าตัดมาตั้งแต่เล็กๆกัน คือเริ่มจากตัดนั่งเลยหรือว่าตัดเป็นอะไรก่อนนะครับล่วงแต่เล็ก
แต่เรก็ใบไม้ก่อนนะครับกระดาษ
โอ
ใบไม้ที่นอนจอรูดซึ่งเอามาถึงเสียบไม้เรียว
้
การมาเปล่าอันถึงเอามาเล่นเงากับเดชอันนี้คือว่าไม่มีจอ
อืม อ่า ครับ
จ่ายเงาเส้งเดชเล่นกับในผืนดินมาไปเล่นนั่งเดี๋ยวก็จำเบบจำไรมากับนั้นนะมาวาดลงดาดฮัดวาด
ก็คือส่วนใหญ่นี่เราไม่มีแบบอยู่แล้วซึ่งเราต้องจินตนาการเอาเอง
ก็มาในจินตนาการเองอันนั้น
ซึ่งความเป็นไปเป็นมาแต่ว่าได้มา ทำเอาจริงเอาจังในช่วงไหนครับหลวงตอนนั้น
มาทำจริงจังก็ช่วงปี40ได้ ปี 40
อืมใครเป็นอาจารย์หรือว่าชักนำมาเป็นเปลือครับหลวงตอนนั้นครับ
แต่ก่อนนั้นคือตัดกระดาษนั้นก็มันเป็นมาแล้ว
ครับ
ตัดรูปนางรูปได้ใช่หมกกระจาย ใจโครงรอมการรอมเอามาม้วนให้เป็นรูปว่าโครงรอมมันจะเป็นแบบ
อืม คือ
โค้ง
ลมในสมัยก่อนนี่คือมันจะแข้งว่าลมในยุคนะล่วงนาเล็กกันนะครับ
กับ มันจะเป็น
เพราะว่า
<coughs> มันจะเราทำสามารถอะไรเอาตาปูเอาเป็นบาวแบบมันถึงจะตอกให้มันเป็นกลมอยู่
อ่า โอ้นั่นคือจุดเริ่มต้นซึ่งทีนี้แต่ว่าได้มาตัดหนังนี่ใครเป็นอาจารย์เราคนแรกหรือว่าใครจักนำมากับล่วงตอนนั้น
ก็ไม่มีใครจับนำแต่มันทำอะไรเลยถึงไปรับเด็กนักเรียน
โอ้
<coughs> ถึงก็เห็น ครูกิจ
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ที่ว่าแกตัดหนัง อยู่ตรงนั้นกลางโรงเรียนโปโมกลางบ้านอาจารย์นังนักกรินก็กาไปถามกาไปยืนเล่ปะเนี่ยถึงแกตาว่าสนใจ
ครับ
ว่า เนี่ยสนใจเนี่ยพอทำเป็นได้มั่งมันน่ะเนี่ยถึงแกก็ให้ทำให้เล่ให้แกเล่ถึงแกว่า
อืม อ่า
ฝีมือใจได้นี่ว่า ถึงก็บอกอะเพราะมันทำรูปหนังโยโกเลว
โอ้ อืม
ถึงก็ หาประสบการณ์มาจากนั่นในกันนั้น
ซึ่งแต่พูดถึงแล้วนี่ ตอนนั้นนั้นช่วงปีเรรุ่นรูปเด็กแต่เราได้ตัดลงนั่งเลยล่วงจำได้มาตอนนั้น
ก็มันมีไล่ตัวถ้ามาเป็นรูปยักษ์จะมากกว่ารูปยักษ์
ชอบตัดรูปยักษ์เป็นพิเศษ
<laughs> รูปยักษ์
อ๋อคือลายมันหมาเกลือมันเปลือเนาะ
ไม่ รูปยักษ์รูปนางตอนนั้นนั่นที่ทำออกมา
อ๋อ ซึ่งทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ ไปเข้าตาอาจารย์นครินทร์มันเปลือตอนนั้นล่วง
ตอนนั้นก็เมื่ออยู่ ทำได้เพราะว่า ฝีมือใช้ได้แล้วก็
ครับ
ครูคิดแกก็พาไปออกบูธตามโรงเรียนได้ปะนั่นไป
อืม
วชิรา
อ่าครับ
ไป ตามเทศบาลตามโรงเรียนต่างๆแกก็พา
ครับ
ไปห้านหมอได้ปะนั่น จัดบูธจัดได้
อืม
ก็ วันนั้นก็ วันไหว้ครูนั่นก็แกก็เห็นแกก็รู้อยู่แล้วว่า ว่าครูกิจนั้นได้ลูกศิษย์มาคนหนึ่ง
อืม
ก็แกก็ได้ยินฝีมืออยู่บอกว่า ครูกิจเก่าไปให้แกเล่
ครับ
แกก็เลยสั่งให้ลูกศิษย์แก อย่างเช่นว่ารูป ยักษ์
ครับ
รูปจ้าพระรามกับ
อ่า
ทศกัณฐ์นั่นเลย
โอ้ ถึงที่นี่ครับ ผมยังสงสัยอยู่สิ่งหนึ่งลวงว่า ในจังหวัดสงขลาส่วนใหญ่เปลี่ยนมันจะเหมือนกันแต่ว่าเราจะมีเอกลักษณ์แยกเปลือครับว่านี่คือรูปของจังจรัสนี่คือรูปของจังกิจหรือว่านี่คือรูปของจังอะไรบ้างนะครับ
แต่เด็กมันเลงกันคือหนึ่ง หน้า
โอ้
ปาก
อ่า
ถึงกับไล่พวก
ลายนกไม่อะนะ
ลายนกในคือว่านายตาลายตาอ้อย
อ่าครับ
นั่นเอง
ก็คือเราจะมีเอกลักษณ์ของเราอยู่
ครับ ซึ่งก็มันมีอีกหัวหนึ่งก็
อ่า
ลายหนองซิงอะไรแบบนั้นนะแต่มันไม่ค่อยเหมือนเปือนไปนะแต่มันเหมือนนั่นแหละแต่ว่าพอเขาเล่ปุ๊บอ๋อนี่กองช่างนี่
แต่ว่า อืมซึ่งซี่เลยนี่ก็คือว่าเราก็ไม่ต่างเลยกับจังอื่นอะไรกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ สีก็เหมือนกันจ่ายสีนี่สีเคมีสีปากกาสีไพลอต
อืม
สีน้ำสีทำขนมเหลียวเต เดี๋ยวเตอารมณ์กองจังเลยนะ
<laughs> ถ้าเคย นึกไม่ออกว่าพาพี่บำเรือครับเดี๋ยวผมจะให้เล่รูปนะครับ ขออนุญาตครับ นี่คือรูปเถล่วงตัดนะครับ
อันนี้ตัดนานเลย
จะเห็นได้ครับว่ารูปของหนังสงขลานี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะล่วงนะครับ คือถ้าเราเล่นะครับรูปทรงนี้ จะเป็นรูปทรงในทางรูปหนังโบราณนะครับหนังสมัยก่อนแต่ว่าจะเอามาขยายให้ใหญ่นะครับซึ่งที่นี่ลายนกลายกระนกต่างๆนี่ จะหมากลอยนี้เรามาใส่เอาเองใช่ไหมครับเรื่องนี้
เดี๋ยวแต่ช่างใส่เติมก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อืม ซึ่งเนียนพูดถึงว่าพื้นฐานนั่นหลวง พื้นฐานนกนี่คือหลวงก็ต้องศึกษากันใช่ไหมครับการวาดนกการโตนกการนั่นนกไรบะเนียนครับ
ต้องเลขกล้องเผื่อนแบบครูปักหลักจำมันนั่นเนี่ยไปเห็นกล้องเผื่อนสวยๆก็เราก็ลงมันตำเล่มันไม่ตายตัวไอ้นี่มันคือมันไปได้เรื่อย
นะครับ ก็คือว่าอยู่แต่ว่าถ้าอารมณ์มาเราอารมณ์ดีก็คือเราก็ใช้ได้มาแต่ว่าถ้าวันไหนแต่ว่าเราตรงเต็งก็คือว่ากับปืนต้านกันมีอยู่แล้ว
ๆจำ อันนี้ อันคือแต่อันนี้
เนี่ยครับนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของช่างสงขลานะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้ล่วงสาธิตให้ชมกัน ว่า ขั้นตอนกรรมวิธีของช่างจรัสหรือว่าของร่วงรัดนี้ ฐาน ลงมือมันปรือเพราะว่ารู้สึกว่าล่วงนี้ จะ วาดสดกันอย่างไรล่วงครับ
มาแล้วมันจะมีแบบ
อืม
อยู่แล้ว
คือถ้าสมมติว่าต้องการแบบนี้แต่ว่าต้องการให้ขยายเยอะ
ครับ
ก็เราสามารถแต่ว่าจะ
ขยายได้
ขยายได้โดยแต่ว่าไม่ต้องใช้กระสาน เนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญานะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาเลขขั้นตอนกรรมวิธีนะครับว่า ล่วงลัดนะครับหรือว่าช่างหรัดโปโมนะครับจะมีกรรมวิธีการทำอย่างไรครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ เอาเลยครับ นี่ก็ โปรดสมควรเลยนะล่วงนะแต่ว่า ล่วงในสาธิตการขุดแล้วก็การตอกนะครับในฝีมือของล่วงรัดหรือว่าจังรัดนะครับจังรัดโปโม ก็ถ้าใครอยากจะได้รูปนี้โตก็คอยติดต่อมานะล่วงนะคอยลั่งไม่กัน
ได้
รูปนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่กิ้งอยู่พันนี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าต้องมี เจ้าโค้งอยู่แล้วครับรูปนี้เอาละครับล่วงก่อนเดี๋ยวว่าจะจากไปในปีนี้นะครับก็อยากให้ล่วง ฝากอะไรถึง ผู้ชมรายการหรือว่าเด็กเยาวชนหรือว่าผู้สนใจเกี่ยวกับหนังตะลุงหรือว่าเกี่ยวกับการตอกหนังหรือว่าการตัดหนังบ้างครับล่วงครับ
ถ้าใครสนใจรู้ก็สั่งมาได้ถ้าใครมาหัดหนังก็มาได้ที่บ้านลุงรัฐ คือนาล่วงรัฐเลยก็
การตามใจเรียกเลยนะเรื่องนะ
ตามใจนะตามใจอยาก
<laughs>
<laughs> คือไม่คัดกรอง
ครับ ซึ่งอยากจะฝากอะไรกับเด็กรุ่นหลังบ้างครับเกี่ยวกับเรื่อง
ซึ่งอีกว่า วัฒนธรรมพื้นบ้านศิลปะพื้นบ้านกับการแกะหนังตะลุง
ครับ
ก็ควักเด็กรุ่นหลังให้ ช่วยกันอนุรักษ์หรือทางโรงเรียนหรือว่าทาง หน่วยงานราชการก็ให้ช่วยกันสนับสนุน ให้ใหญ่ขาดหายไปเสีย ไอ้นี้มันเป็นของ ปากใต้ของโบราณ
ครับ
ที่ เขาพามาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นโตรุ่นจงกันโบเด็กสมัยใหม่ ที่สามารถ ใครสนใจก็มาหาข้อมูลมาเรียนได้เพิ่มเติมตรงนี้
ครับก่อนจะจากกันในปีนี้ครับอยากให้ล่วง ฝากช่องทางการติดต่อใครจะสร้างรูปหนังหรือว่าใครจะมาหัดตัดรูปหนังนะครับอยากให้ฝาก เบอร์โทรหรือว่าช่องทางการติดต่อทางไหนได้บ้างครับล่วงครับ
ถ้าเคยมาหัดตัดรูปหนังก็ โทรเบอร์โทรศัพท์แล้วว่างนี้
ครับ
ก็086-295-8571
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตารางนะครับเดี๋ยว
ครับ
ซึ่งเบอร์นี้สามารถ ต่อไลน์ได้ไหมล่วง
ได้
มี Facebook ไหมครับล่วง
Facebook มี
ครับจะบอกเจอ Facebook สักนิดครับล่วง
กันเนี่ยจะรัดนี่แหละจะรัดดำไป
จรัสดำอำไพนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ
ไม่ ภาษาไทยภาษาไทย
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับจรัสดำอำไพ Facebook นะครับเอาเลยครับ ก่อนจะจากไปปีนี้ครับ EP หน้าครับเรายังอยู่ครับจังรัดดำอำไพเลยนะครับหรือว่าล่วงรัดเห็นไหมครับแป้งถาลังครับ เดี๋ยวเราจะมาแตกแป้งกันเลยครับจะเป็นผลงานล่วงจะมีสตอรี่บันพือจะเป็นอย่างไรครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และก็กด Subscribe ช่องประทุมศิลป์สตูดิโอไว้ด้วยนะครับท่านจะไม่ได้พลาดชมสาระดีๆในช่องของเราครับสำหรับ EP นี้ครับขอขอบคุณลงรัตนะครับและก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ